โอ้ เห็ดโคนยังออกอยู่ครับ ออกพรรษาพอดีเลยวันนี้ โอ้ นึกว่าหมดไปแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง ออกเป็นจุ่มเลย
ลองเหยียบตัวน้อย
ครับ
เยอะเลย นี่
ครับ
ขึ้นมาแบบเต็มเลย
โอ้โห ทางนู้นก็มี โอ้ นี่ครับ กำลังงาม
อยู่ข้างล่าง
เดินไปแล้วกลัวเหยียบนะครับ นี่ครับ เห็ดธรรมชาติเลยครับนี่ โอ้ นี่ เป็นจุ่มเลยครับ โอ้ โอ้ เห็ดครับ เห็ดโคน หรือว่าเห็ดปลวก
ข้าวกินอยู่ที่สามบาทบาท
ครับ เห็ด โอ้ โอ้ นี่กองฟืนนะครับ นี่กองไฟ ครับ โอ้ หลายครั้งเลยครับ นี่ครับ โอ้ จุ่มครับ
มันก็อยู่จุ่มๆ เฉพาะมันออกเลย
เพราะมันออก
โอ้ นี่ครับ โอ้ ออกเป็นจุ่มครับ นี่ นี่ นี่ครับ โอ้โห โอ้ แต่ที่ตรงนี้เป็นร้อย 200 ดอกแล้วครับนี่ โอ้ นู่นนะ
นี่ถ้าเก็บไม่ดีเหยียบมันเลย
ใช่ครับ ครับ เยอะเลย เยอะเลย แล้วเห็ดปลวกครับนี่ เห็ดโคนครับนี่ โอ้ หลายอีหลีครับนี่ นู่น จุ่มเดียวก็ได้แกงเลยครับนี่ นี่ครับ เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ด นี่ นี่ โอ้ ครับ นี่ นี่ นี่ครับ
อุ้ย ตัวนี้ดอกสมบูรณ์มาก
โอ้ นี่ นี่ครับ
มันไม่ขึ้น
ต้องเสียม
กล้องข้างหน้า ดอกหนึ่ง
โอ้ย
นั่นกองฟืนยังมีเลย โอ้ย เก็บพัดไปสิ
อันนี้สวยครับนี่ ได้ทั้งชุด ลุ้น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 ครับ เก็บเห็ดนะครับนี่ โอ้ เอาครับ เห็ดออกครับ นี่ เห็ดโคน เห็ดปวก โคนเดือน 10
ใช่
11 แล้ว
โอ้ 11 ครับ 11 แล้ว
ภาษาแล้ว 5 ค่ำเดือน 11
15 ค่ำเดือน 11 เก็บเห็ดปวก
นี่
บาน บานมา บาน บานเลย นี่ครับ
ฉี่ นั่งลงฉี่พอดี โอ้ เนี่ยมาก
โอ้ย โอ้ย ไม่บอกเลย
โอ้ย กินมากับเขาก็สิ
โอ้ย ไม่เป็นไร
เอาดึง ดึง ดึง ดึง
มอง
ดึง ดึง
โอ้ นี่
ได้ ได้ ได้
เออ มือเจ้าเมื่อกี้นี่ เออ โบราณ เจ้าสุดยอด
อย่างขึ้น
เอาครับ ตา
จางเลย